โอ้ย ฮ้อน
ฮ้อน
เอา มาเถอะเฒ่า เดี๋ยวข้อยเอาน้ำมาให้
เอา น้ำมากินเย็นๆ นะ
เดี๋ยวเปิดพัดลมให้
เปิดพัดลมมาเด้อ
โอเค เป็นไงเฒ่า เย็นดีปะ เย็นดีปะ
พัดลมบ่ล้าง บ่ได้ล้างพัดลมบ่
เดี๋ยวข้อยเช็ดก่อน มันบ่เย็นบ่
มันบ่เย็น มันก็เย็นแน่อยู่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นจั่งใดดอก กลิ่นบ่โสภาปานใด
เย็นบ่บัด
เออ ไคแน่ ไคแน่อยู่
เย็นดีอยู่เนาะ
เออ โอ้ย
เป็นหยัง
พัดลมมันเป็นอีหยัง มันคือเป็นจั่งซั้นบัดนี้
เป็นหยัง
เออ ไคแน่แล้วบัดนี้
เดี๋ยวข่อยเช็ดใหม่ เดี๋ยวบอกก่อน สงสัยข่อยเช็ดบ่เกลี้ยงมั้ง
เกลี้ยงมันอยู่ในหั้นได้บ่
อ่ะ โอเคบ่บัด
เยี่ยม เย็นแล้ว เออ ไคแน่
เย็นอยู่บ่ จักเป็นอีหยังวะ
โอ้ย เอาอีกแล้ว มันเป็นนำเจ้านี่ล่ะ ข่อยว่า
อีหยังก่อน
อาบแล้วบ่น้ำ
ว่าแล้ว พัดลมเย็นบ่
เออ เย็นแล้วบัดนี้ ดี อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้พัดลม อยู่ห่างพี้